รวมตัวกันเพื่อจะขายสินค้าเกษตร แต่ว่าที่นี่เขาก็เลยอยากพัฒนาพื้นที่แห่งเนี้ยเป็นแหล่งท่องเที่ยว ซึ่งตอนนั้นคนมาเยอะมาก เต็มมาก โดยทุกคนจะมาเล่นน้ำ ที่เราเห็นเนี่ย แทบไม่เห็นหัวคนเลยอะ คือลงเล่นน้ำหมดเลยทุกคน <coughs> พอลงเล่นน้ำปั๊บอะ มันก็เลยเหมือนเกิดกับ ตรงที่แบบว่าชาวบ้านเองก็มาท่องเที่ยว แล้วก็มาเขาเรียกว่ามันจะเป็นแค่ช่วงฤดูที่เป็นฤดูร้อนเนาะ มันก็เลยทำให้พอระหว่างนั้นอะ ถ้าเป็นฤดูหนาว คนก็ไม่มาไม่เล่นน้ำ แต่ถ้าเป็นฤดูฝนก็ยังพอมีบ้างเนาะ มันทำให้การท่องเที่ยวช่วงนั้นน่ะของปีที่2อะซบเซาลง แล้วด้วยเพจที่เขาเปิดขึ้นน่ะ มันก็เกิดการแบบถูกปิดเพจลง เนื่องจากเป็นคนที่ดำเนินการเนี่ยไม่ได้มี PR หรือประชาสัมพันธ์ต่อ ดังนั้นเขาเรียกว่าจุดผ่องถ่ายนะ ที่นี่ก็เลยกลับมาฟื้นฟูอีกครั้งหนึ่งในปีนี้ ซึ่งเน้นเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วกางเต็นท์ Kru~noo ก็เลยโพสต์ข้างบนว่า เป็นเรื่องของลานกางเต็นท์แก่งอีแปะ อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี Sorry I'm AKT โคมิน จริงปะ คุณ AKT มีสองโปรไฟล์เหรอ <laughs> โอเค thank you very much ก็เลยมีการเขาเรียกว่ามาโปรโมทเนาะ แล้วก็ Kru~noo กับแอดมินเนี่ย วันนี้เราไปที่หนองตากยาเนาะ เพื่อจะไปดูกล้วยอ่ะมาทำ แล้วก็ซื้อของเสร็จอะไรเสร็จ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยอยากแวะมาทานกาแฟ แล้วที่เนี้ยเคยมาแค่ครั้งเดียว เมื่อสัก2ปีที่แล้ว โอ้มาวันนี้ทุกอย่างก็คือเปลี่ยนไปหมดแล้วอะ เราก็เลยอยากจะมาประชาสัมพันธ์ให้เชิญชวนนะคะทุกคน ใครก็ตามที่เข้ามาดูไลฟ์สดนี้ Kru~noo นะคะ อยากประชาสัมพันธ์ อันนี้คือจังหวัดราชบุรีที่ Kru~noo อยู่ Kru~noo มาเกษียณที่นี่ Kru~noo อายุ 59 ปีเนาะ เราก็มาประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนได้รู้ว่า ราชบุรีมีอะไรดี ราชบุรีมีอะไรน่าท่องเที่ยว ราชบุรีสามารถที่จะ สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรอย่างไรบ้าง อันนี้ถือว่าเป็นเกษตรกรที่เขาไม่ได้แค่ผลิตสินค้าเกษตร แต่เขายังคงทำเรื่องของเกษตรท่องเที่ยว กีฬา และอะไรคะ ขายพืชพันธุ์เศรษฐกิจ ถ้าเกิดชาวเกษตรทำสินค้ามาเป็นผลไม้เป็นผัก ถ้าไม่มีคนมาท่องเที่ยวเขาจะขายให้ใครถูกไหมคะ ก็ต้องขายให้กับรีสอร์ท ขายให้กับร้านค้า ขายให้กับคนที่มาท่องเที่ยว เพราะราชบุรีก็ ขับไม่ไกลจากกรุงเทพกี่กิโล 100 กว่ากิโลขับ 3 ชั่วโมงก็ถึง ซึ่งไม่ไกลนะคะ ไม่ไกลอ่ะทีนี้ที่เนี่ยเป็นสถานที่ที่เขาเรียกว่าหมู่บ้านหนองสีนวลเนาะ แล้วก็จะมีวัด เป็นสำนักสงฆ์นะสำนักสงฆ์ จุดเด่นของที่นี่คือเขาจะมีบันไดสวรรค์59ชั้น เดี๋ยวคุณNo Stranger to Danger Hello Asian Queen Asian Queen คือคนไหนเนาะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวที่เนี่ย ก็คือมันจะเป็นบันได 59 ขั้นเนาะก็เหมือนกับว่าเราก้าวขึ้นไป แล้วก็เมื่อกี้คุณหงพาไปจะเป็น ตัวอาจจะให้ทุกคนเห็นนะคะ อันนี้คือต้นก้ามปูเนาะค่ะทุกคน หรือเขาเรียกว่าจามจุรี เหมือนลาดเหมือนที่นี่ไหม เหมือนที่เมืองกาญแต่ว่าคุณหนูมั่นใจว่าที่เนี่ยไม่ต่ำกว่า50ปีแน่ๆ ใหญ่มากทุกคน แล้วก็มี3ศาลเนาะตอนไลฟ์สดครั้งแรกที่ ศาลเจ้าแม่ตะเคียนศาลจงอาง แล้วก็ศาลกุมารทองเนาะซึ่งมันเป็นเขาเรียกว่าทุกที่จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ให้กับทุกคนได้เคารพนับถือ แล้วก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวเนาะ แล้วก็วันนี้เป็นวันพระด้วยก็เชิญพระเข้ามาอ่ะเมื่อกี้เราบอกว่ามีสำนักสงฆ์แล้วใช่ไหมคะ ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าหลวงพ่อเขาใหญ่คุณหนูก็เพิ่งจดโพยเนาะ ก็จะมีสะพานไม้ยาวมาวัดแห่งสำนักสงฆ์แห่งนี้ก็ก่อตั้งมา30ปีแล้วนะคะ แล้วก็ อัตลักษณ์ที่นี่ของสมัยโบราณเนี่ยเขาเป็นรัฐวิสาหกิจชุมชนเกี่ยวกับทำสมุนไพร สมัยก่อนเขาก็ทำพวกฟ้าทะลายโจร สมุนไพรที่มันช่วยเหลือผู้คนเนาะก็ทำตรงนี้ คุณ No Stranger to Danger Hello I'm in Thailand นะ จะมาคอมเมนต์ขอบคุณนะคะ อ๋อ <laughs> Thank you thank you คุณโคม